ขายได้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ อ่าสำหรับตัวผมมันก็เป็นผลดีกับเรา เป็นผลดีกับลุงป้า อ่าที่มันช่วยขายของ อันนี้ผมไม่ได้อวยมันนะพี่น้อง เอฟ ซี นะคอยบ่ได้อวยมันแล้วมันขายมันก็ได้ค่าคอมแม่นบ่ป้าก็ได้ขายของแม่นบ่เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ได้มันขายหลายมันก็ได้ค่าคอม เราก็จะมันดูลีลานะครับในมันในการขายของของมัน อ่านะ มาดูลีลาในการขายของของมันนะเมื่อก่อนมันมาดูถูกสินค้าอ่าสินค้าของลุงกับป้าว่ายังไงครีมทาส้นตีน อ่านะครับมาพูด
ฮัลโหลค่ะ
มาพูดให้เขาต่างๆนานานะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ในเมื่อวันนี้แล้วมันออกมาพูด
อ๋อค่ะพอลลี่ค่ะพอลลี่ค่ะ
ว่า อ่าว่า มันมาขายสินค้ามาขายสบู่
เอ่อ add ไลน์ add ไลน์ได้ไหมคะ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมันไม่ด่ามันไม่ด่าไม่โทรเขาแล้ว
อ่าเบอร์นี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนู add add ไปก็ได้ค่ะ
เออมัน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซีมันเป็นเรื่องที่ดี
โอเคค่ะค่ะ
อ่าก็แล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี นะครับก็ดูกันไปนะครับนะ ผมเคารพในการตัดสินใจของทุกคนนะครับผมไม่ ไม่ไปพูดอ่ากอกหูใครนะครับ <laughs> ให้ดูเอาเองก็แค่นั้นแหละครับดูกันยาวๆครับผม อ่าดูกันยาวๆนะครับเอาตรงๆมัน อ่านะมันน่ากลัว อ่าสุดในบ้านเออกระเบิ้งกันไปครับผมนะคือเจ้าจะให้มันด่าด่าพอพระเอกแม่นางเอกอีกทีคือเจ้าฟื้นบอกแบบนั้น <laughs> เออมันไม่ด่าก็ดีแล้วนะครับนะ อืมมันไม่ด่าก็ดีแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมทุกคนนะครับนะ อ่าควรให้โอกาสคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่ไม่ต้องไปเชื่อใจมันนะครับไม่ต้องไปเชื่อใจมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ก็ก็เบิ้งไปเรื่อยๆดูไปยาวๆนะถ้าไปด่าเขาทุกวี่ทุกวันนะโอ้ยมันเจ็บปวดหัวใจมันส่อหัวใจเข้าใจบ่ เออมันเสียสุขภาพจิตเข้าใจบ่ เออมันไผกับบ่มักให้ด่าดอกพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ เออ โอเคไม่ด่าก็เคแล้วเนาะ ถ้าด่ากูจะเต็มคาราเบล <laughs> เออ ถ้าอยู่มานี่สามปีสี่ปีก็จะบ่ฮู้จักเนาะ เออเจองูกับไหล เอาไม้ตีไหลเออโอ้ <laughs> เออก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะพี่น้อง เอฟ ซี นะตัดสินใจนะครับเคารพในการตัดสินใจของ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละครับทุกๆท่านนะครับนะ อืมนะครับ มันมาขายของมันก็เป็นผลดีกับเฮา อ่าลุงป้าก็ได้ขายของอ่ะมันก็ได้ค่าคอมนะพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ดีพอตายแล้วแม่นบ่น่ะ <laughs> เออเรื่องเรื่องที่เขาจะยกโทษไม่ให้ยกโทษให้มันก็เรื่องของเขาเป็นดุลพินิจของเขานะ เราก็ไม่สามารถไปไปก้าวล่วงได้นะครับเนาะ เออผมตีไหลก่อนครับ <laughs> <laughs> เออใช่ให้มันขายของให้ลุงเออก็แล้วแต่มันนะครับมันเฮ็ดหยังกะยาของมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออดีแล้วมันไม่ไปด่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เคยดูมันเออตั้งนานเออมันด่าพี่มันเนาะแล้วก็สามปีก็สิบ่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี ด่าแม่เศร้าแรงเศร้าแรงอยู่พี่น้อง เอฟ ซี มันไปสิ อืมทุกคนก็เข้าใจแหละครับนะหัวอกของ เอฟ ซี เนาะมา อย่าไปเชื่อมันหลายเด้อบอกแล้วเด้อนะอย่าไปเชื่อมันหลาย เออ สมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เชื่อจักห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> สองเปอร์เซ็นต์ไปจังสั้นล่ะครับผม เออนะ บ่แม่นว่าห้าสิบห้าสิบเด้อเอาสมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อมันจะสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ไปจังสั้น ครับผมบ่แม่นได้ห้าสิบห้าสิบอ่านะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งยาวๆครับผมนะเบิ่งคนครับผมอย่าไปเบิ่งศาลครับผมนะ เอออย่าไปตัดสินว่าเขาดีเลยเขาดีเลยเออนะ ต้องดูกันยาวๆครับดูคนเบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออเบิ้งไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ก็มีบทเรียนแล้วแม่นบ่ เออ เอฟ ซี ก็มีบทเรียนนะครับบทเรียนมีราคาแพงนะมันซื้อหากันไม่ได้นะมันต้องเจอกับตัวเองแม่นบ่ล่ะ <laughs> ซ้ำนี่ก็ยังเว้าหลายเนาะ <laughs> เออนะครับเจ้านี่ก็ยังเว้าหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมใครก็ไม่บังอาจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปบังคับจิตใจใครได้หรอกใครจะเป็นยังไงใครจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาเนาะ ใครจะนินทาเรานะครับมันก็แล้วแต่เขานะครับ เอฟ ซี เนาะ มิตรเป็นล้านศัตรูเป็นโหลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออสะใจที่อียานของขึ้น <laughs> อียานของขึ้นโอ้ยตายแล้วเนาะเออนะอียานของขึ้นบัดนี้ <laughs> เห็นมักไหลออกมาขายของช่วยของขึ้น <laughs> โอ้ยหายใจทางแตดหายใจไม่ทันเลยตี <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง อียานของขึ้นวะ <laughs> หายใจทั้งแตดตีโอ้ยตายตายเนาะ เห็นมักไหลออกมาขายของช่วยจะเป็นจะตาย <laughs> จะเป็นจะตายนะ เออ มึงขายได้หลายมึงก็ได้ค่าคอมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงขายได้มึงก็ได้ค่าคอมนะ เออ หรือมึงจะสำนึกผิดหรือมึงไม่สำนึกผิดมันก็เรื่องของมึงเออนะ มึงมึงขายมึงก็ได้ค่าคอมแม่นบ่ล่ะเขาก็จ่ายค่าคอมให้มึง เออมึงอย่าถือว่ามีบุญคุณนะ อย่าว่ามีบุญคงบุญคุณกับเขานะว่ามึงขายของช่วยเขานะ เออสิ่งที่มึงขาย มึงก็ได้ค่าคอมเขาก็มีค่าตอบแทนให้อย่าถือว่ามีบุญคุณคุณ นะเออเขาก็ไม่ได้บีบคอมึงมาขายเข้าใจบ่ กูบอกว่ากูบอกก่อนเลยนี่เออนะ บอกให้มันขายให้ลูกมันสิโอ้ศูนย์ศูนย์ ไปขายช่วยด้วยโอ้ยนั่นแหละมันขายแน่น่ะนะ ขายช่วยลูกมันแน่น่ะ คือหน้าปกนะครับ <laughs> ขึ้นนั่นรูป คือขึ้นรูปคู่อยู่ อืมกับแม่อยู่น่ะแม่ขายของให้บ่ <laughs> ก็เหมาให้ก็เหมาให้ลูกแน่ล่ะแม่นบ่ล่ะ เออนะ ซื้ออันซื้อมาชุดใดก็เหมาปุ๊บซื้อมาชุดใดก็เหมาปุ๊บนั่นน่ะว้าย ลูกยังเขาดมฮอดดากกูแล้วบาดนี้อียานเอ้ย <laughs> เออซื้อมารอบไหนเหมาปุ๊บซื้อมารอบไหนเหมาปุ๊บนี่โอ้ยนะ ลูกสาว ลูกสาวมันน่ะโอ้ยเลียพาดากกูแล้วบัดนี้เออนะแห้งสิกอดก็เก้าก็ไม่ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแห้งสีกอดก็เก้าก็ไม่บัดนี้แห้งสีรักก็เก้าก็ไม่นะ มีตายแน่นอนนะครับงานนี้นะครับไหลออกมาขายของแล้ว <laughs> มันจะขายกับย่ามันแล้วนะครับมันขายมันก็ได้ค่าคอมเมนบ่ล่ะ เออเนาะพี่ตะวันฉาย อ่า มันขายมันก็ได้ค่าคอมเด้พี่น้อง เอฟ ซี นะมึงอย่าถือว่ามีบุญคงบุญคุณนะนี่กูเว่ารัดก่อนนะนี่นี่มึง มึงชอบออกมาพูดเรื่องบุญคงบุญคุณมึงอย่ามาเว้าเด้อ กูขายของให้มึงเท่าไหร่เท่าไหร่ห้ามเบ้า เออนะมึงห้ามพูดนะเขาก็ไม่ได้บังคับมึงไม่ได้บีบคอมึงนะนี่ เออนะมึงอย่ามาพูดนะ เออนะนี่แหละครับผมกลัวที่สุดนะ ไอ้เมื่อมันมาขายของแล้วมัน อันนั้นแล้วมันกลัวมันกลับลำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นิสัยมันชอบแบบนี้นะ เออชอบบันทึกซึ่งบันทึกเสียงไอ้นี่นะครับ <laughs> สมญานามพญาไหล <laughs> ว้ายฉันก่อนกับพ่อเอิญมักไหลเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบอก ปลาเยียนปลาไหลโอ้ยหม่นไปเรื่อยนะครับ หม่นไปพุ่นไปพี่หม่นปูดพุ่นปูดพี่นะครับพี่น้องเอ้ย ปลาไหลนะครับจับไม่ค่อยอยู่นะครับไหลไปตลอดนะ <laughs> เออนะ สมญานามพญาไหลนะครับนี่แหละครับที่ผมตั้งให้นะครับนะ <laughs> เออนะครับ สมญานามพญาไหลคือใครตั้งให้อ่าผมนี่แหละตั้งให้มัน <laughs> โอ้ยหมุนไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องว่าไปหมุนไปเต็กนะครับเนาะเมียไทยอังกฤษสวัสดีครับ หมุนไปเต็กหมุนไปตัวที่ตัวแดนนะครับปูดพุ่นปูดพี่ไปนั่นไปนี่จับมันไม่อยู่หรอกครับไอ้นี่นะ <laughs> เออ ขนาดขึ้นไล่สด มึงตอนนั้นมันอยู่อยู่ฝั่งนั้นเป็นบออยู่ฝั่งนั้นมันไล่สดไปชนมันมันยังด่าเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออมันด่าเขามันด่าฝ่ายนั้นมันยังมาโทษลุงกับป้าได้บอกว่าอันไลฟ์สดชนมันพูดนะพี่น้อง เอฟ ซี ค่อยก็ตั้งให้มันชื่อพญาไหล <laughs> โอ้ยหมุดไปทั่วทิศเหมือนปลาไหลมันจับยากนะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าจะจับเนาะโอ้ยหมุนไป เออถ้าจับไม่ดีไม่ได้หรอกพี่น้อง เอฟ ซี นะมันจะจับได้คานังคาเขาไอ้นี่นะ อืมอ่าเดี๋ยวก็รู้สปอนเซอร์คือใคร <laughs> เออนะ